ไปเดินลูก
น้ำมันเน่าอ่ะเนี่ย
ไม่ ไม่เดินเร็วไปเลย ไปเลย ไม่เห็นรถ พี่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 ตรงนี้ ระวังตกคลองนะ เธอน้ำมันใสกว่าเดิมเยอะเลย
ตอนจริงเมื่อก่อนมันสกปรกใช่ไหม
น้องระวังนะลูก
เห็นไหมร้านไอติมอยู่ไหน
ฝั่งไหน
จือไหม ก็หา มาก็ยิ้มให้
ชิวไหม ชิวไหม
เขาให้ถ่าย
เฮ้ยไอติมลูกติมติมติมปั่น ไหมไหมเอาไป
ปลากระบอกทุกคุ้มคือของสองไอเรา
นี่ไง
ทุกคนเป็นทุกแม่เป็นหน้าของ ป้าสีส้มไปจะกินสีส้ม
โอเคค่ะโอเค
ดูทางด้วยนะอย่าเดินตกคลองลูก ทำไมอ่ะ
จริงก็ไม่บอกป้าใหม่
ใคร อ่าบอกแกหน่อยว่า ลองติดต่อไอทีได้ไหมเพราะว่าเขาล็อกห้องไว้ เอา part ที่สปริงอ่ะตัวมันจะอยู่ในกล่องนั่นแหละมันจะอยู่ในถุง
ถ้าอยากกินหมูปิ้งแล้วอะ
พี่เนี้ย
พี่อยากข้าวเหนียว
ในในในลังใส่เครื่องมืออ่ะ
โอ้ยไข่ปลาใหม่ซื้อให้ยายจังเลยลูก นี่
มาอยาก
น้องอย่าอย่าอย่าเนี่ยมันหนัก
อยาก อยาก
นี่นี่ไม่อยากกินในเนี้ยลูก
ไม่มีหมูปิ้ง
อันนี้สุกยังค่ะ
สุกแล้วครับเพิ่งสุกมา
โอ้
หมาดๆ
ดีสนุกไหม กินฝั่งนู้นไงของกินเยอะแยะ
แม่คือกับป๊าป๊าไปถึงนู่นแล้วอ่ะ
แม่ใส่ไม่ได้ แม่อยากใส่แต่ใส่ไม่ได้ไม่มีไซส์แม่เลยอะ
แม่ดูลูกหนูพ่อ
ใช่นี่คลองแม่ข่านะคะ
ไม่มองคนอื่นเวลาคนอื่นตก
มันยาวถึง
นู่นแล้วก็อ้อมมาทางนี้แล้วก็อ้อม
พอดีรอบนี้
ใช่ ให้ซื้อให้ป๊าป๊า
แม่เดิน
ปลาหมึกเอาไหม
ไม่
จะกินน้ำเหรอคะ
ไม่เอาที่หนูอยาก
ไม่หรือวิ่งอ้อมไปฝั่งนู้นไหมอ่ะ ทิชชู่เปียกไหมอ่ะ
มันจะมีร้านที่หนูอยากชอบเลย
ไหน
ไม่บอก ให้ร้องเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาให้
ฮัลโหล ครับ วางอยู่ไหน
ปลาอร่อยอะ ชิลไหม
กินกล้วยก่อน
โอ้ เอ๊ะจุดประทัดกันแล้ว ต้องถ่ายมันเฮ้ย เมื่อกี้ไง นี่ไงมันเป็นตัวนี้ไง
อันเท่าไหร่ นี่ก็สวยเหมือนกัน เป็นมองเทพยังไหม
ใส่ไม่ได้อะ ของเจี๊ยบก็มีอ่ะ
ไอ้ยำ
เนี่ยตัว ถ่ายโอ้ย อือหือ เนี่ยชิมไหม ขางหูลูกอ่ะเดี๋ยวยัง เดี๋ยวลองยัง เดี๋ยวลองยังเอาไหม ลองไหม ป๊าป๊าชิมไหม พี่เขาไม่ให้นั่ง